เช้าเลือกนายกอบจ ส้มยกทีมนายกและสจสมุทรสาครเดินหน้าไปต่อกาเบอร์สองเลือกนายก
สวัสดีครับสมุทรสาคร
ชวรินชวรินชวรินเบอร์สองเบอร์สองโตโต้ชวริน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 เบอร์สองเบอร์สองโตโต้ชวรินอบจต้องเปลี่ยนเลือกแบบเก่าก็ได้อย่างเก่าอย่าให้เสียเปล่าเรามาเลือกชวรินไปให้สุดนะสมุทรสาครกาเบอร์สอง เบอร์สองชวริน อบจต้องเปลี่ยนเลือกแบบเก่าก็ได้อย่างเก่าอย่าให้เสียเปล่าเรามาเลือกชวรินไปให้สุดนะสมุทรสาครกาเบอร์สอง เบอร์สองชวริน
อันนี้ไปจ่ายตลาดมาหรือยังไง ผมบอกแล้วเวลาตั้งเวทีปราศัยให้ห่างตลาดหน่อย มาหมดเลย อ้าว ข้าวเหนียวลูกชิ้น ดีนะแยกน้ำจิ้มมา ส้มทีหลังซื้อทีละโลนะ อ่ะ โอเค เหมือนไปจ่ายตลาดเดี๋ยวน่าจะทานได้ถึงพรุ่งนี้ นี่แหละครับน้ำใจของพี่น้องคนจังหวัดสมุทรสาคร ส่งตรงจากประชาชนถึงพรรคประชาชน น้ำใจของพวกเรา ส่งตรงให้การทำงานของพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมชนะการเลือกตั้ง ในจังหวัดสมุทรสาคร อยากให้จังหวัดเปลี่ยนแปลงอยากให้สมุทรสาครเปลี่ยนไปเชื่อมั่นว่าสามารถ และกล้าที่จะออกไปลงมือทำเราทำสำเร็จมาแล้ว เมื่อปี 2566 เราทำสำเร็จมาแล้วในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในขณะนั้น เวลาไปชวนใครเลือกตั้ง เวลาจะไปบอกใครบอกช่วยเลือกพรรคอนาคตใหม่นะช่วยเลือกพรรคก้าวไกลนะ ก็จะมีคำปรามาส บอกว่า อย่าไปเลือกเลย เลือกไปก็ไม่ชนะ เคยได้ยินไหม พอเราชนะ ก็บอกว่า ชนะไปก็เท่านั้น ชนะไปก็พูดไม่ได้ พอเราเข้าไปทำงานในสภา เราพูดได้ เราทำเป็น บอกว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ พอเราพูดได้ทำเป็น ทำได้ เราลงเลือกตั้งอีกครั้ง จากชัยชนะของอนาคตใหม่ได้80กว่าที่นั่งเราทำให้พี่น้องประชาชนเห็นเราทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นว่าประเทศนี้เปลี่ยนแปลงได้เราได้ชัยชนะมาถึง143ที่นั่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศไทยใช้การเลือกตั้งเพียงแค่2ครั้งจากฝีมือของพี่น้องประชาชนทุกคน เราทำมาแล้ว ในสิ่งที่เรารับปากกับประชาชนเราเข้าไปเราทำให้กับพี่น้องประชาชนและทุกท่านก็ตอบรับเราให้กำลังใจเราโดยมอบชัยชนะให้กับพรรคประชาชนเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งแต่เสียดาย บ้านนี้เมืองนี้โจรมันเยอะ มันวิ่งราวเก้าอี้นายกเราไป มันวิ่งราวเก้าอี้พิธาไป เก็บความโกรธแค้นอันนี้เอาไว้แล้วไประบายใส่คูหาเลือกตั้งว่ากูไม่ยอมอีกต่อไป ให้มันรู้ไปว่าพลังของประชาชน เลือกแล้ว ให้ความไว้วางใจแล้วหวังว่าบ้านนี้เมืองนี้จะเปลี่ยน แต่มันวิ่งราวเก้าอี้นายกไปได้ วันนี้ ตำแหน่งนายกอบจ. ท่านเข้าคูหา บัตรสีชมพู ถ้ากาเบอร์2อย่างถล่มทลายกาเบอร์2เบอร์เดียวให้มันรู้แล้วรู้รอดไม่มีใครหน้าไหนวิ่งราวนายกอบจ.ไปได้ได้โตชวลินแน่นอน แล้วมาดูกัน ว่าอำนาจของประชาชน มาสู้กันไปเลยเอากันไปเลยตัวต่อตัวเราจะทำให้เห็นเราจะเปลี่ยนจังหวัดสมุทรสาครให้ดูอยู่ใกล้เมืองหลวงแค่นี้ง่ายนิดเดียว แล้วจังหวัดสมุทรสาคร มีตัวเลือกไม่เยอะ มีอยู่2ใบ มีอยู่2ช่องเท่านั้น บัตรสีชมพูมีเบอร์1กับเบอร์2เบอร์1กับเบอร์2ท่านเข้าคูหาท่านตัดสินใจได้แค่นี้ท่านเลือกคนเก่าเราอยู่กันแบบเดิมๆท่านเลือกคนเดิมเราอยู่กันแบบเก่าๆเอาไม่เอา เอาไม่เอา เอาไม่เอา ไม่เอามีทางเลือกเดียวกาเบอร์2ให้ถล่มทลาย เมื่อสักครู่ พี่โต้ชวลินของผมเนี่ย ขึ้นมาบอกความในใจ กับพี่น้องประชาชนในโค้งสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว ว่าอยากทำอะไร อยากพัฒนาอะไร อยากให้จังหวัดสมุทรสาครบ้านเกิดของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร พูดฟังดูพี่น้องประชาชนบอก ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดน่ะ มันน่าจะเกิดขึ้นตั้งนานแล้วนะ มันน่าจะเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว งบประมาณก็มีอยู่ทุกปี ไอ้นายกอบจเนี่ยเขาก็ไม่ได้เพิ่งจะมามีการเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งแรก เขาเลือกกันมาแล้วหลายครั้งเขามีกันมาแล้วหลายหนเขาทำกันมาแล้วหลายรอบเสียอย่างเดียวที่ผ่านมามันทำกันอยู่ครอบครัวเดียวอะ แล้วจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมันทำกันได้แค่ครอบครัวเดียวหรือยังไง และพี่น้องประชาชนคนอื่น มีความมั่นใจมีความตั้งใจวันนี้สจของเราครบทุกเขตทุกเบอร์เนี่ย เป็นคนธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงต่อคิวขึ้นรถสองแถวแบบทุกๆท่านเนี่ย เมื่อก่อนก็นั่งฟังปราศัยพี่น้องประชาชนเป็นพี่น้องประชาชนคนหนึ่ง เป็นประชาชนจำนวนนับคนหนึ่งที่ออกมาต่อสู้ และวันนี้บอกว่าพรรคประชาชน มีโอกาสที่จะมอบให้คนธรรมดาเหล่านี้มาเป็นตัวแทนมาใช้กลไกของพรรค ในการที่จะส่งต่อนโยบายระดับประเทศมาสู่ระดับท้องถิ่นให้เกิดซึ่งการเปลี่ยนแปลงเราก็รับสมัครพี่น้องประชาชนทุกคนเข้ามาทำงาน และ ทุกท่านเชื่อหรือไม่ คนธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงต่อคิวขึ้นรถสองแถวแบบทุกท่านนี่แหละจะมาเปลี่ยนแปลงจังหวัดสมุทรสาครให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอย่างแน่นอน เราเชื่อว่าทำได้ ในสภาผู้แทนราษฎรเราส่งรอบแรกอนาคตใหม่ได้80กว่าที่นั่งเราเชื่อว่าทำได้รอบสองเป็นก้าวไกลเราได้143ที่นั่งเราเชื่อว่าทำได้รอบนี้อบจ.ทุกจังหวัดไม่ว่าจะสมุดไหนเมื่อกี้พูดผิดพูดถูกสมุดทุกเล่มมาตั้งแต่ปราการสงครามสาครเอาให้หมด เรามาเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน วันเสาร์หน้า นี่พอพูดวันปุ๊บจะอาอย่างเดียวเลยเพราะที่ผ่านมามันเวลาหาเสียงอาทิตย์ตลอด วันเสาร์หน้า วันเสาร์หน้า เป็นวันเวลาที่ดี ที่เราจะมาพลิกหน้าประวัติศาสตร์สมุทรสาครไปด้วยกัน ว่าจังหวัดนี้ จะไม่ได้ทำเป็นแค่ครอบครัวเดียวอีกต่อไป จะมีคนมากล่าหนายตาเข้ามาบริหารจัดการเปลี่ยนเมืองผ่านเป็นเมืองเที่ยวเปลี่ยนเมืองผ่า เป็นเมืองพักและพัฒนาเศรษฐกิจบ้านเราให้ดีกว่าเดิม ผมพูดในเวทีที่แล้ว บอกว่าจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย มีเงินผ่านเยอะ ถามว่าทำไมล่ะสส ก็เวลาเขาจะไปเที่ยวภูเก็ตเวลาเขาจะไปเที่ยวพัทยาเวลาเขาจะไปเที่ยวภาคใต้บ้านผมเวลาเขาขับรถผ่านไปเนี่ย เขาก็ขับรถออกจากกรุงเทพผ่านสมุทรสาครไป ผ่านไปแล้วพร้อมกระเป๋าตังค์เต็มกระเป๋าเตรียมไปจับจ่ายใช้สอย แต่ก็ผ่านไปแล้วผ่านไปเลยแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยกลับมาก็ไม่มีตังค์แล้วก็ผ่านเข้ากรุงเทพไป เขาก็ผ่านไปผ่านมาแบบนี้มาหลายปี เราบอกว่าพอกันทีท่านนายกมีวิสัยทัศน์ จังหวัดสมุทรสาครบ้านเรา มีปลาโลมามาแหวกว่าย มีปลาวาฬมาว่ายผ่าน มีป่าชายเลนให้พักผ่อนมีนกจากไซบีเรียบินมาทุกปีอย่างกับนัดนายกไว้ และมันจะไม่มาพักบ้านเราบ้างเลยเหรอ และมาจากกรุงเทพเนี่ยไม่กี่นาที นั่งรถมาเสียค่าน้ำมันไม่เกิน300ได้ดูนกจากทวีปแอฟริกาใต้บินมาให้ดู และมันไม่ไปไหน มันบินวนบินวนอยู่แถวสาครเนี่ย แล้วทำไมไม่มีตังค์สักทีไม่เก็บตังค์จากพวกมันสักทีคนมาดูมาถ่ายรูปทำที่พักผ่อนหย่อนใจ ทำที่เที่ยวที่ใกล้เมืองหลวง มันต้องอาศัยนายกที่มีวิสัยทัศน์ ถ้าเกิดนายกส่งต่อแบบทายาทอสูรมันทำตามอย่างเดียวแล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไง งบประมาณเรามีไม่ได้ควักออกจากกระเป๋าตังค์ใครซะหน่อย เรามีงบประมาณมากพอที่จะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ ถ้ามีนโยบายดีเราก็จะสามารถขับเคลื่อนนโยบายของพวกเราให้เป็นจริงได้ เมื่อสักครู่นายกบอกไปแล้ว เราเข้ามามีนโยบายต่างๆมากมายหลากหลายพิธีกรบอกไปแล้ว ว่าเรื่องของเด็กอัตราการเกิดเด็กวันนี้เนี่ยจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเราเป็นจังหวัดอุตสาหกรรม เราเป็นจังหวัดเกษตรกรรม เราเป็นจังหวัดประชาชนรับกรรม เพราะว่าไม่ว่าใครผ่านไปผ่านไปมันทิ้งมลพิษไว้ที่นี่ทั้งนั้น ขับรถ10 ล้อขับรถ18 ล้อขับขนส่งมหาศาลมูลค่าเป็นหมื่นหมื่นล้านขับผ่านเราไป ต้นทาง ไปถึงปลายทางได้รับเงินผลประกอบการเป็นหมื่นล้านแต่มลพิษตกกับคนสมุทรสาครเท่านั้น แล้วถามว่าขับกันไปจนถนนพัง งบจังหวัดสมุทรสาครต้องควักไปซ่อมให้เขาอีก ผมคุยกับพี่โต้พี่โต้บอกว่านโยบายหนึ่งที่ผมอยากทำผมจะตรวจเรื่องของน้ำหนักรถบรรทุกผมบอกพี่ เขาทำอยู่แล้ว ขนส่งเขาทำแล้วตำรวจเขาทำแล้วผมบอกว่าเนี่ยเขาทำอยู่แล้วพี่ทำทำไมผมไม่เข้าใจเพราะผมไม่ใช่คนสมุทรสาคร พี่โต้บอกว่าสส ถ้าเราทำเรื่องนี้เราจะเห็นน้ำหนักรถทุกคันแล้วเปิดประจานไปเลยว่าไอ้ที่ขนส่งจับไม่ได้ไอ้ที่ตำรวจจับไม่ได้มันทุกเกินกันทุกคันแล้วเงินหายไปไหนหมด มันจ่ายไม่เข้าระบบหรือเปล่า มันเก็บค่าตรงค่าสวยระยะผ่านทางแบบไม่เข้าระบบหรือเปล่า แล้วพี่น้องประชาชนคนสมุทรสาครต้องรับกรรมสูดดมเข้าไปสูดดมเข้าไปหายใจเข้าเป็นอากาศหายใจออกเป็นเลือดแบบน้องๆที่ออกข่าวยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ลูกหลานคนบ้านเราทั้งนั้น อีกนโยบาย เรื่องของเด็กไม่พูดไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องสำคัญ นโยบายเกิดได้เกิดดี เพราะวันนี้เรามีอัตราการเกิดต่ำ เราต้องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแรงงานขาดแคลนต้องไปหามาจากที่อื่นเพราะแรงงานในประเทศขาดอัตราการเกิด ถามว่าใครจะตัดสินใจเกิดก็ต้องมีความพร้อม ต้องมีค่าคลอดต้องมีค่าหมอต้องมีโรงพยาบาลต้องมีศูนย์เด็กเล็กถ้าไปทำงานจะฝากลูกที่ไหนถ้าไปโรงเรียนจะส่งที่ไหนไปเรียนให้มันมีคุณภาพใช่ไม่ใช่ เวลาจะตัดสินใจต้องตัดสินใจอย่างนี้ใช่ไม่ใช่ ในเมื่อคุณภาพมันไม่ดีคุณภาพมันไม่มี ก็เลยตัดสินใจไม่เกิด ไม่เกิดแรงงานก็ขาดแคลนแล้วจะทำยังไง วันนี้ นายกโตเรียกไว้ก่อนเลยชนะแน่มาขนาดนี้ เขาบอกว่า มีนโยบาย เกิดได้เกิดดี ดูแลแบบครบวงจร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรับฝากเด็กได้โรงเรียนในสังกัดอบจ.สามารถรับเด็กเล็กและก็สามารถส่งเสริมการศึกษาได้เด็กที่เกิดมาเรามีกล่องเรียกว่าแรกเกิดกล่องรับขวัญที่จะมอบของเล่นของรางวัลอะไรต่างๆที่มันเสริมสร้างพัฒนาการได้เพื่อให้ทุกคนลดค่าใช้จ่ายและมั่นใจว่าเกิดมาแล้วสามารถดูแลเลี้ยงดูได้แม้ตนเองทำงาน ดีไม่ดีนโยบายนี้ดีไม่ดี ดีไม่ดี ถ้าดีรีบกลับไปทำเลย เดี๋ยววันที่หนึ่งชนะแล้วจะใช้ไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราดูแลแบบครบวงจรนี่เสียดายเวลาหมดแล้วได้แค่เกิดถ้าเวลามีต่อจะพุ่งไปถึงตายเลย แต่เอาแค่เกิดก่อนเพราะเวลาหมดแล้ว เดี๋ยวจะได้เจอแต่กายณัฐชาไม่ได้เจอพิธากันพอดี แต่ถ้าเสียงแค่นี้ ยังไม่ให้ขึ้น ผมบอกว่า ความเชื่อของเรามีพลัง เราต่อสู้กันมาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ ทุกท่านเชื่อหรือไม่ เรามีผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ความประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จเมื่อครั้งอนาคตใหม่ พูดชื่อไปทุกท่านบอกว่าอนาคตใหม่รู้จักใครบ้าง ก็รู้จักธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุลช่อพรรณิกาวานิช ใช่ไม่ใช่ แต่เบื้องหลังความสำเร็จที่ทำให้ได้80ที่นั่ง มีอีกหนึ่งคน ที่พยายามขับเคลื่อน ต่อจิ๊กซอว์เห็นภาพการเมืองที่ต้องการแล้วบรรจงต่อจิ๊กซอว์ทีละตัวทีละตัวทีละตัวอยู่หลังบ้าน ไม่ออกหน้าสื่อไม่ออกมาพบปะ บอกว่าอยากจะเป็นแบ็คที่ดีให้กับทุกคน ส่งต่อพรรคอนาคตใหม่ได้80กว่าที่นั่ง มาถึงพรรคก้าวไกล ขออยู่เบื้องหลัง ทำงานมวลชนขับเคลื่อนเครือข่าย ต้องการขับเคลื่อนต่อนึกถึงพรรคก้าวไกลนึกถึงใคร พิธาลิ้มเจริญรัตน์ นึกถึงใคร นึกถึงใครชัยธวัฒน์ตุลาธนนึกถึงใคร นึกถึงใครไม่นึกถึงกายบ้างเลยนะนี่นัดมาตั้งนานแล้วนะ นัดมานานแล้วนัดมานานแล้วใกล้จะน้อยใจแล้วนะใกล้จะน้อยใจแล้ว มาก้าวไกลกันนึกถึงกายณัฐชาบ้างนะ แต่รู้ไหม ก่อนจะได้ชัยชนะ143ที่นั่งมีอีกหนึ่งบุคคลที่ได้แต่งเสริมเติมแต่งขับเคลื่อนมวลชนจนได้สมาชิกพรรคจนได้เครือข่ายพรรคสร้างพรรค จนมาวันนี้ พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบพรรคก้าวไกลถูกยุบ เขาจำเป็นต้องเปิดหน้าสู้ แล้วเดินสายไปทั่วทุกภาคเพื่อจะปักหมุดหมายว่าภาพของการเมืองในฝันที่เราต้องการเป็นจริงได้และเขาเคยต่อจิ๊กซอว์ภาพนั้นมาแล้ว ผมขอเสียงปรบมือดังๆให้ชายผู้นั้นสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคประชาชน ขอเสียงปรบมือดังๆดังอีก ดัง ดัง ขอเสียงปรบมือให้พี่ติ่งสรายุทธด้วยครับ
ผู้คน